สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับหมอเอกก็กลับมาอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทางเรื่องของการเงินนะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับช่องนะครับ หมอม้าพารวยนะครับ ก็คือตามชื่อช่องเลยนะครับ วันนี้เนี่ยที่จะมา มาชวนคุยแล้วก็มาชวนคิดอีกแบบหนึ่งเพราะว่าอย่างที่รู้กันนะครับ ว่าหมอเอกเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบคิดต่างนะครับ จากที่คนอื่นเขาคิดกันนะครับ ก็คือวันนี้จะมาชวนวิธีการใช้เงินนะครับ โดยการที่คุณใช้เงินจาก passive income นะครับ และคุณก็เอาเงิน passive income เนี่ยไปใช้ นะครับ ข้อข้อดีก็คือว่าเงินต้นมันก็ไม่ได้หายไปนะครับนะครับหมายถึงว่าทรัพย์สินที่คุณไปสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันออกมาเป็นเงินเป็นทองหรือเป็น passive income ให้คุณเนี่ยมันก็ไม่ได้หายไป นะครับ แถมคุณยังมีเงินใช้ระหว่างทางด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับจะมาคุยกันเรื่องนี้นะครับ การใช้ passive income นะครับ ในการที่จะเอาไปใช้จ่ายในสิ่งที่เราต้องการนะครับ โดยที่เงินต้นไม่ได้หายไป นะครับ พูดง่ายๆประมาณนี้ครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกก่อนต้องต้องพูดเกริ่นก่อนว่ารายได้นะครับ จริงๆประเภทของรายได้ในโลกนี้มันก็มีมีหลายมีหลายประเภทใช่ไหมครับ ก็มันก็มีทั้งแบบ มันแล้วแต่คนที่เขาจะแบ่งนะครับ บางทีเขาก็แบ่งเป็นเอ่อ active income นะครับ บางคนเขาก็แบ่งเป็น passive income ใช่ไหมครับ ก็มันแล้วแต่ว่าคุณจะแบ่งเป็นประเภทไหน คุณจะแบ่งเป็นแบบไหน หรือจะแบ่งเป็นแบบหลาย ๆ แบบมากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวเองเนี่ยก็แบ่งให้ให้เห็นง่าย ๆ ก็คือเป็น active income แล้วก็เป็น passive income นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้เนี่ย คือมันต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่า active นี่ก็คือหมายถึงว่าคุณเนี่ย เอาต้อง act แล้วก็ต้อง ทีบด้วย ก็คือต้องต้องลงแรงอะครับ แล้วคุณก็จะได้เงินมาใช่ไหมครับ พอคุณไม่ลงแรงคุณก็ไม่ได้เงิน ส่วน passive income เนี่ยก็คือคุณที่คุณเอาเงินจาก active income เนี่ยนะครับเนาะแล้วคุณก็ไปสร้างระบบหรือไปสร้างทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะครับ ให้มันผลิตเงินให้คุณนะครับ และเงินที่ออกมาเนี่ย มันก็จะเกิดจากปันผลหรือว่าค่าเช่าหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดจากระบบหรือทรัพย์สินที่คุณไปสร้างมาตั้งแต่ตอนแรกนะครับ แล้ว คุณก็เอาเงินตรงนี้เงินจาก passive income เนี่ยคุณจะเอาไปใช้ก็ได้ แต่ว่าบางคนเนี่ยนักลงทุนบางคนเขาก็เอาไป reinvest นะครับ reinvest ก็คือเอาไปลงทุนเพิ่ม ลงทุนเพิ่ม ลงทุนเพิ่มอะไรเงี้ยครับ ในการที่จะเหมือนกับให้เงินมันงอกเงยนะครับ แต่ข้อดีนะครับ อย่างที่เกริ่นมาในคลิปต้นคลิปเลยนะก็คือ ข้อดีของการที่ passive income เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็เงินต้นหรือว่าทรัพย์สินนั้นก็ยังอยู่อ่ะพูดได้เห็นภาพเลยดีกว่านะครับพูดได้เห็นภาพเลยดีกว่า เช่นสมมติว่าถ้าคุณนะครับมี คอนโดปล่อยเช่านะครับหนึ่งห้องนะครับ แล้วคอนโดนั้นเนี่ยนะครับมันเป็นคอนโดที่สามารถที่จะให้ค่าเช่ากับคุณนะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือน อันนี้คือพูดแบบเบสิกเลยนะครับ แล้วก็พูดในกรณีที่ไอตัวคอนโดตัวนั้นน่ะมันปลอดภาระจำนองแล้วนะครับ นั่นคือหมายความว่า เอ่อคุณไม่ได้แบบ คุณซื้อสดอ่ะอ่ะคุณไม่ได้เป็นหนี้ธนาคารแล้วหรือไม่ได้เป็นหนี้ใครแล้วอย่างเงี้ยครับ คุณก็ได้เข้ามา หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ซึ่ง หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยมันขึ้นอยู่เลยว่าคุณอ่ะพอใจในที่จะเอาเงิน หนึ่งหมื่น เนี่ยไปใช้อะไรก็ได้ นะครับ อย่างที่คุณต้องการนะครับ หรือคุณจะเอา หนึ่งหมื่น เนี่ยไปลงทุนต่อ เช่นคุณจะเอา หนึ่งหมื่น เนี่ยไปซื้อหุ้น หรือไปซื้อกองทุนรวม หรือไปลงทุนต่ออย่างอื่น เขาเรียกว่า reinvest นะครับ คือคุณจะทำอย่างนั้นก็ได้ แต่แต่มันแล้วแต่ความพึงพอใจนะครับ ต้องบอกก่อนนะครับ แต่สุดท้ายแล้วอ่ะคืออย่างที่หมอเอกชวนคุยก็คือ มันก็เงินต้นมันก็ไม่ได้หายไป หรือทรัพย์สินนั้นก็ไม่ได้หายไป คือไอคอนโดที่คุณซื้อมาเนี่ยไม่รู้ราคาเท่าไหร่แหละ อาจจะล้านสองล้านอะไรเงี้ย แล้วมันผลิตเงินให้คุณได้ประมาณเดือนละหมื่นเนี่ย คอนโดมันก็ยังอยู่ไงครับ แต่คุณก็ยังได้เงินทุกๆเดือนถูกไหม อันนี้คือเห็นภาพไหมครับ คือ